ได้แล้วแล้ว ตีสี่ครึ่งค่ะ
เครื่องบอก
ครึ่ง ตีสี่ยี่สิบสี่ตีสี่ครึ่ง เจ้าหน้าที่มาสั่งให้ยุติการแสดงนะคะ
แมบแมบมาแล้ว
ลงห่านตีสี่ครึ่งพูน ขอบคุณพี่น้องให้ขอนแก่นเด้อปุ่นแมบแมบอยู่ปุ่น ขอบคุณสภบ้านเป็ดนะคะ <laughs> มื่อนี้มา
โมเมนบ้านเป็ดในบ้านเอียง
รักษา
บ้านตาด
ความสงบเรียบร้อยเออนั่นแหละ <laughs> มาขอนแก่นสภบ้านเป็ดอย่างเดียว มาแรกไปต่องานไหมค่ะ งานไหมเมืองขอนแก่นงานไหมผูกเซียวไม่หยังอีก
กะลงไปรับบ้านไหน
โอ้
ชุดคริสต์มาส
ล่ำได้หาฉากนะคะแต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นให้เวลามาสำนีนะคะขอบคุณทางคณะเจ้าภาพขอบคุณพี่น้องชาวขอนแก่นให้รางวัลน้ำใจให้ กำลังใจด้านหน้าเวทีนะคะ
สาวหอมแก้มเจ้าติมัน
แมน ผู้สาวเสือขาวเป็นตาฮักเป็นฮักขอหอมแก้ม อาจจะใช่กับเลิมใช่ไหมตาไว้
ขอบคุณผู้สาว
ว่าได้จ้า
ผู้สาวน้องเรือเด้อนะมาให้ติป
ป้าน้ำมาแต่น้องเรือพุ่น แล้วก็เร็วๆนี้นะคะเราจะมี โชว์พิเศษ เร็วๆนี้ซิมีโชว์พิเศษกับซิได้ แกเพลงใหม่นะคะ เจอกันในไลฟ์วันที่แปด เริ่ม เริ่มโชว์ใหม่วันที่แปดนะคะขอกำลังใจจากพี่น้องพี่น้องก็สิได้เบิ่งโชว์ใหม่เดี๋ยวเราก็เก็บของเดินทางต่อนะคะก็สิได้พักผ่อนเร็ว ใช่ก็สิได้พักผ่อนเร็วแล้วค่ะ สิได้ตื่นไปหากินแนวแซ่บๆ <laughs> อะไรพี่น้อง มันบ่
สามร้อย
<laughs> ผลประกอบการเป็นจังใดมื้อนี้
ได้กี่ไม้ สามร้อย อ่า
สาวยายีได้ยิ้มใส่บ่มื้อนี้
ได้ยินใจแบบเลิศ
มานบ่ค่ะผลประกอบการ
ถ้าแจ้งก็คือ โอ๊ย น่าจะโอเคอยู่
เยี่ยมจริงๆสามครั้ง
เออ จริง
<laughs> เออ
ขอบคุณค่ะ
<laughs>